เสียงเล่าผี
ผมชื่อทองครับ ขับรถสิบล้ออยู่สายขอนแก่นชัยภูมิ คืนนั้นผมกับหลานชายชื่อเบสกำลังขับกลับจากส่งของแถวเทพสถิต เส้นทางช่วงนั้นมันเงียบมากครับ เหมือนขับอยู่ในโลกอีกใบ สองข้างทางมีแต่ต้นไม้กับป้ายเตือนระวังช้างข้ามถนน อยู่ดีๆ เครื่องก็ดับ ปึก เงียบสนิท ผมลองบิดกุญแจอีกที เสียงสตาร์ทดังแกรกแกรกแกรก แล้วก็เงียบ ไฟหน้าก็ดับ แอร์ก็หยุด เสียงแมลงก็ดังขึ้นมาพร้อมกัน เหมือนมันนัดกันไว้ ผมพูดขึ้นว่า อะไรวะ ดับเฉยๆแบบนี้ เครื่องก็เพิ่งเช็คมาแท้ๆ ไอ้เบสมันพูดขึ้นว่า
หรือว่าน้ำมันหมดลุง ไฟมันเตือนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
ผมบ่นกลับทันที เอ็งนี่นะ เห็นไฟแดงขึ้นแล้วไม่เตือนก็จะให้ลุงขับจนมันหยุดหายใจเลยหรือไง มันหัวเราะแห้งๆ แล้วพูด
ผมนึกว่ารถมันมีบุญ วิ่งถึงบ้านได้แน่ๆ
ผมถอนหายใจ มองออกไปข้างทาง เห็นศาลารอรถเก่าๆอยู่ห่างๆ ศาลานั้นมีไฟหลอดเก่าๆกระพริบอยู่ดวงเดียว เหมือนหลอดมันอยากตาย แต่ยังไม่กล้า ผมพูดขึ้นว่า เบส เอ็งเห็นศาลานั้นไหม ไอ้เบสมันตอบทันที
เห็นสิลุง ศาลาไรดูเก่าๆเหมือนในหนังผีเลย
ผมหัวเราะแห้งๆ แล้วพูด เอ็งอย่าพูดมาก เดี๋ยวผีมันได้ยิน แต่ในใจผมน่ะ ขนเริ่มลุกแล้วครับ เพราะผมรู้ดีว่าศาลาแห่งนี้มันมีตำนาน ชาวบ้านเรียกกันว่าศาลาพระขาด เพราะเมื่อสิบกว่าปีก่อน มีพระโดนรถชนตายตรงนั้น หัวขาดหายไปในป่า ตั้งแต่นั้นใครรถเสียแถวนี้ จะเจอเหมือนกันหมด พระหัวขาดเดินวนรอบรถแล้วสวดมนต์ให้ ผมกับไอ้เบสเลยลงจากรถไปเปิดฝากระโปรงดู
ผมพูดขึ้นว่า ช่วยกันดูหน่อยสิ เอ็งเรียนช่างมานะเบส มันตอบ
เรียนช่าง แต่ผมช่างไฟ ไม่ใช่ช่างผี
ผมพูดสวนทันที ไอ้นี่มันยังจะเล่นอีก เราส่องไฟดูไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าเครื่องไหม้ครับ สายไฟขาดเป็นเส้นๆ เหมือนโดนของร้อนจัดๆลวกจนละลาย ไอ้เบสมันพูดขึ้นว่า
ลุง นี่มันไม่ใช่แค่เสียแล้วนะ นี่มันเหมือนใครจงใจให้มันพัง
ผมกลืนน้ำลาย แล้วพูดเสียงเบาๆ อย่าพูดแบบนั้น เดี๋ยวมีคนได้ยิน เราสองคนมองหน้ากัน ก่อนผมจะพูดขึ้นว่า ไป คืนนี้เราจะนอนอยู่บนรถ เดี๋ยวโทรหาช่างตอนเช้า ไอ้เบสมันหัวเราะกลบกลัว
โอเคลุง งั้นผมขอนอนฝั่งคนขับนะ จะได้หนีไวๆถ้ามีอะไร
ผมสวนกลับทันที เอ็งฝันไปเถอะ ถ้ามีอะไรโผล่ขึ้นมา ลุงจะเหยียบเอ็งเป็นคนแรกเลย เสียงหัวเราะแห้งๆทั้งคู่ ลมพัดเบาๆ ธูปจางๆลอยมาในใจผมตอนนั้น มันสั่นๆกลัวๆ ผมภาวนาในใจ ขออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเลย รถเสียก็เสียไปเหอะ แต่อย่าให้เจอของจริงเลย
ก่อนนอนผมลงมาสูบบุหรี่หน้ารถ ตามนิสัยคนขับสิบล้อ ที่ต้องหายใจลึกๆ ก่อนพักสายตา เสียงจักจั่นร้องระงมไปทั่ว เหมือนจะกลบความเงียบของถนนร้างให้ดูมีชีวิตหน่อย ผมพ่นควันออกมา มองไปที่ศาลาริมทางที่เห็นลางๆ ใต้แสงจันทร์ มันเก่าโทรมจนแทบเป็นกองไม้ผุ หลังคาสังกะสีขึ้นสนิมแดงๆ เสาไม้เอียง เหมือนจะล้มทุกเมื่อ ด้านหลังมีต้นโคใหญ่ยืนตะคุ่มคุ้ม กิ่งมันห้อยลงมาพาดศาลา เหมือนเงาคนก้มหน้าอยู่ตรงนั้น ผมหยิบไฟฉายในรถมาส่องดูไกลๆ แสงไฟสะท้อนป้ายเหล็กเก่า เป็นคราบเขียวๆ เห็นตัวอักษรซีดจนแทบลบ ศาลาพักผู้โดยสาร บ้านโนนทอง ผมงงเลย เพราะเส้นนี้ผมขับมาหลายรอบ ไม่เคยเห็นว่ามีหมู่บ้านตรงนี้มาก่อน ผมหันไปพูดขึ้นว่า เบส เอ็งเคยได้ยินชื่อบ้านโนนทองไหม ไอ้เบสมันกำลังยืดเส้นอยู่ข้างรถ หันมาพูดขึ้นว่า
ไม่เคยอ่ะลุง หรือหมู่บ้านร้างป่ะ
ผมยิ้มแห้งๆ แล้วนั่งลงสูบบุหรี่ สูดลมเย็นเข้าเต็มปอด เสียงไฟแช็กดังแชะ ตามด้วยเสียงลม วูบ พัดแรงจนเปลวไฟแทบดับ กลิ่นบางอย่างลอยมาแตะจมูก ไม่ใช่กลิ่นควัน ไม่ใช่กลิ่นใบไม้ แต่เป็นกลิ่นธูป ผมพูดขึ้นว่า เอ็งได้กลิ่นไหมแบท ไอ้แบทมันขมวดคิ้ว สูดจมูกแรงๆ แล้วพูดขึ้นว่า
กลิ่นธูปอะลุง เหมือนเพิ่งจุดเลย
ผมมองรอบๆ ไม่มีวัด ไม่มีบ้าน ไม่มีใครนอกจากเรา เสียงลมพัดอีกระลอกทำให้ใบโพเสียดสีกันดังแกรกๆ เหมือนเสียงอะไรคลานอยู่บนต้นไม้ ผมพูดขึ้นเบาๆว่า ใครมันมาจุดธูปกลางป่าแบบนี้วะ
อย่าพูดงั้นสิลุง ผมกลัว
ผมหันไปมองมัน ขำในคอ แต่ในใจนี่เย็นวาบ เพราะกลิ่นธูปมันแรงขึ้น เหมือนมีคนมายืนใกล้ๆ ทั้งที่รอบตัวเรามีแต่ลมกับความมืดเท่านั้น อยู่ๆหมอกบางๆ ก็เริ่มลอยออกมาจากข้างศาลา เหมือนมีใครจุดควันธูปไว้เต็มไปหมด กลิ่นแรงจนแสบจมูก ผมกับไอ้เบสทั้งสองคนจ้องไปทางเดียวกัน เพราะในหมอกนั้นมันมีเงาคนยืนอยู่
ตอนแรกเหมือนเงาสะท้อนจากไฟฉาย แต่พอมันขยับช้าๆจากด้านหลังเสา เงานั้นค่อยๆชัดขึ้น เหมือนคนห่มจีวรสีมนมนๆยืนพนมมืออยู่ตรงกลางศาลา ท่าทางสงบนิ่งมาก ผมพูดขึ้นเสียงเบา พระเหรอวะเบส ดึกขนาดนี้ใครจะมาทำวัตรกลางป่าแบบนี้ ไอ้เบสมันพึมพำลุง หรือว่า แต่ยังทันพูดจบ ผมยกไฟฉายขึ้นส่องตรงๆไปที่เงานั้น แสงไฟสาดเข้าตรงกลางศาลา แล้วผมก็เห็น ชัดเลย พระยืนอยู่จริง แต่ไม่มีหัว จีวรปลิวเบาๆตามแรงลม มือท่านยังพนมเหมือนกำลังสวดวน เสียงสวดเบาๆดังขึ้นพร้อมกันจากในหมอก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่มันเหมือนมีหลายเสียงซ้อนกัน รอบตัวเราเลยเสียงแผ่วๆ แต่ใกล้จนเหมือนมากระซิบอยู่ข้างหู ผมขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ผมร้องลั่น เฮ้ย วิ่ง เบส เสียงสะท้อนกลับเข้าป่าในพริบตา ผมเผลอถอยหลังไปชนไฟข้างทาง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไฟส่องทางดับวูบ เหลือแต่เสียงพระสวดที่ดังขึ้นกว่าเดิม
อะระหะโต
จังหวะเร็วขึ้น เหมือนเร่งมนต์ให้จบ ตรงกลางถนนมีหัวคนวางอยู่บนพื้น กะโหลกซีดเหมือนเพิ่งโดนตัดมา เลือดดำแห้งติดพื้นเต็มไปหมด ตาเบิกโพลงเหมือนมองตรงมาที่เรา ผมกับไอ้เบสวิ่งสุดแรงกลับมาที่รถ เสียงเท้ากระทบพื้นดินดัง ตับตับตับตามด้วยเสียงลมหายใจถี่ เหมือนหัวใจจะระเบิด ผมพุ่งเข้ามาเปิดประตูรถแทบจะพร้อมกันกับเบส ปัง ประตูปิดเสียงดังจนสะเทือนกระจก ผมบิดกุญแจสตาร์ททันที เสียงเครื่องดังแห้งๆ แกรกแกรกแกรก แล้วก็เงียบ ผมพยายามอีก แกรก ไม่มีอะไรเลย เหมือนแบตหมด แต่ผมเพิ่งเช็คเมื่อเช้านี่หว่า ผมหันไปพูดเสียงสั่น เบส ลองโทรหาช่างที ไอ้เบสมันตัวสั่น มือถือสั่นกว่าเครื่องรถ มันพูดขึ้นเสียงหลง
ผี ผีหลอก ไม่เอาแล้วโว้ย
พร้อมปัดโทรศัพท์หล่นพื้น แกร้ง หน้าจอแตกกระจาย ผมหันไปด่ามันไม่ทัน เพราะแสงไฟหน้ารถกระพริบวูบหนึ่ง แล้วผมเห็นที่กระจกข้างฝั่งคนขับ มีเงาดำๆเดินอ้อมจากท้ายรถช้าๆ จีวรสีหม่นปลิวไปตามแรงลม เงานั้นไม่มีหัว มือข้างหนึ่งถือพวงลูกประคำยาวลากพื้นดิน เสียงมันเสียดสีดัง ครืด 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 ช้าๆรอบรถ
ผมหายใจแทบไม่ออก พูดเสียงแหบ เบส มัน มันอยู่ข้างนอก ไอ้เบสไม่ตอบ มันเอามือปิดหูตัวเอง พูดพึมพำ
ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องจริง
เสียงลูกประคำยังลากพื้นไปเรื่อย คราวนี้มันขยับมาอยู่ตรงหน้ารถพอดี
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ผมเห็นร่างพระหัวขาดยืนก้มหน้า
อะระหะโต
มือพนมเหมือนเดิม
นะโมตัสสะ
แต่มีควันดำๆลอยออกจากคอที่ขาด
ภะคะวะโต
ทันใดนั้น
อะระหะโต
เสียงเคาะรอบรถดังระมม
นะโมตัสสะ
และมีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง
ภะคะวะโต
แต่คราวนี้มันดังมาจากในรถ
อะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
เสียงนั้นแว่วอยู่หลังเบาะ
อะระหะโต
เหมือนมีใครนั่งสวดอยู่เบื้องหลังผม
นะโม
ผมค่อยๆหันช้าๆ
ตัสสะ ภะคะวะโต
มือสั่นเทา
อะระหะโต
เงาดำๆนั่งอยู่เบาะหลังในเงามืด
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เห็นแค่จีวร ไม่มีหัว
อะระหะโต
แต่พวงลูกประคำพันรอบคอเหมือนห้อยแทนศีรษะ
นะโมตัสสะ
ผมร้องลั่น
ภะคะวะโต
ไฟหน้ารถดับวูบ
อะระหะโต
เสียงหมอกพัด วู กลิ่นธูปแรงจนหายใจไม่ออก ผมสะบัดสติสุดชีวิต ดึงม่านบังแดดลงมากั้นหน้า แล้วเอื้อมมือบิดกุญแจอีกที กระแรก คราวนี้เครื่องติดขึ้นมาทันที ครึ้น เสียงเครื่องดังลั่นเหมือนเพิ่งฝืนจากตาย ผมพูดขึ้น จับไว้แน่นๆเบส แล้วเหยียบคันเร่งจนมิด รถพุ่งออกจากศาลานั่นเต็มแรง ทิ้งไว้แต่เสียงพระสวดที่ยังตามมาในลม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
เสียงนั้นค่อยๆเบาลงไป พร้อมกับหมอกที่จางหาย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เราขับรถหนีออกมาสุดแรง เหยียบคันเร่งจนแทบทะลุพื้น เสียงเครื่องคำรามวูนฝ่าความมืดของถนนสายเปลี่ยว จนหมอกด้านหลังหายไปหมด เหลือเพียงเสียงลมหอบหอบในรถกับหัวใจที่ยังเต้นไม่เป็นจังหวะ จนกระทั่งขับมาได้เกือบสิบกิโลเมตร ผมตัดสินใจจอดข้างทาง ไฟรถยังส่องสว่างอยู่กลางความมืด ผมเอนหลังพิงเบาะ หอบแรง เหงื่อท่วมทั้งตัว ทั้งที่อากาศข้างนอกเย็นเฉียบ ไอ้เบสนั่งนิ่ง เหมือนยังไม่รู้ตัวว่ารอดมาได้ยังไง มือมันยังจับเข็มขัดแน่นจนเส้นเลือดปูด ผมหันไปมอง เห็นหน้ามันซีดเหมือนกระดาษ ตายังเบิกโพลงจ้องไปข้างหน้า ผมพูดอีก เอ็งโอเคไหมเบส มันเงียบอยู่นาน จนผมเกือบคิดว่ามันช็อกไปแล้ว ก่อนจะพูดเสียงเบาๆ ช้าๆ
ลุง ตอนรถออกอะผมเห็นมันยืนอยู่ที่ศาลา
ผมก็ขมวดคิ้ว เห็นอะไร มันหันหน้ามาช้าๆ ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนจะร้องไห้ และพูดต่อเสียงสั่น
พระ พระหัวขาดนั่นแหละลุง มันยังยืนอยู่ตรงศาลา แล้วมัน มันยกมือ เหมือน เหมือนให้พร
ทันทีที่มันพูดจบ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านเข้ามาในรถ กลิ่นธูปลอยแตะปลายจมูกอีกครั้ง กลิ่นเดียวกับที่เราสูดตอนอยู่ศาลา เสียง แกรก เบาๆ ดังขึ้นจากใต้ท้องรถ เหมือนมีอะไรเกาะอยู่ข้างล่าง ผมมองหน้าไอ้เบส มันมองผมกับตาเท่าไข่ห่าน เราสองคนไม่พูดอะไรอีกเลย ผมค่อยๆเหยียบคันเร่งต่อ รถเคลื่อนตัวไปช้าๆ แต่กลิ่นธูปกลับแรงขึ้นทุกที เหมือนมีใครติดรถมาด้วย
รุ่งเช้าวันนั้น แสงแดดยามเช้า สาดลอดม่านหมอกบางๆข้างถนน แต่สำหรับผมกับไอ้เบส มันไม่ใช่เช้าที่สดใสเลย ทั้งคู่แทบไม่ได้นอนสักนาที รถจอดนิ่งริมทางจนฟ้าสาง ผมสูดลมหายใจลึก พยายามทำใจให้เชื่อว่า สิ่งที่เห็นเมื่อคืน มันอาจเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า แต่กลิ่นธูปที่ยังติดอยู่ในรถ มันไม่ให้ลืมเลย พอร้านกาแฟเปิด ผมจอดรถแวะพักในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อบ้านโพนทอง ห่างจากจุดนั้นไม่ถึงสิบกิโล ผมถามชาวบ้านเรื่องศาลาที่เราผ่านเมื่อคืน ทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เหมือนผมพูดเรื่องต้องห้าม จนในที่สุด ชายชราแก่หลังค่อมคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่หน้าร้านยกกาแฟขึ้นจิบ ก่อนพูดช้าๆ น้ำเสียงแหบพร่า
ศาลานั้นไม่มีใครกล้าไปนั่งหรอกลูกเอ้ย
ผมกับไอ้เบสมองหน้ากัน ก่อนที่ชายชราจะพูดต่อด้วยแววตาเย็นวาบ
เมื่อก่อนตรงนั้นเป็นที่พักคนเดินทาง มีพระรูปหนึ่งชอบมานั่งสวดมนต์ตอนเย็นๆ ทีแรกก็ปกติดี แต่พักหลังๆเห็นกันว่าท่านชอบดื่มเหล้า บางวันก็เมาเดินข้ามถนนไปขอเงินชาวบ้าน จนคืนหนึ่งมีรถสิบล้อวิ่งผ่านชนเข้าเต็มแรง หัวขาดร่วงไปไกลถึงต้นโพข้างศาลนั่นแหละ
เขาหยุดพูด สูดควันบุหรี่เข้าปอดแล้วพ่นออกเบาๆ
ตั้งแต่นั้น ใครจอดรถเสียตรงนั้นตอนกลางคืน มันจะมาปรากฏให้เห็น ยืนอยู่ในหมอก ไม่มีหัว แต่เหมือนยังสวดมนต์อยู่
ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ผมยังต้องขับรถเส้นเดิมทุกสัปดาห์ แต่ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ล้อรถแตะเขตชัยภูมิ ผมจะจอดตรวจน้ำมัน ตรวจเครื่อง ตรวจไฟ
เหมือนเป็นพิธีที่ขาดไม่ได้ เพราะในใจผมกลัว กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีก กลัวว่ารถจะมาดับตรงศาลานั่นอีกครั้ง บางคืน ตอนผ่านตรงจุดนั้น เห็นควันธูปลอยอ้อยอิ่งอยู่ตรงม้านั่งไม้เก่าๆ ที่ครั้งหนึ่ง ผมเคยนั่งรอรถให้ติด ลมพัดเบาๆ พาเสียงกระดิ่งจากวัดข้างทาง ดังแผ่วมาไกลๆ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต